สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ มาชมนะครับ มากันอีกแล้วครับ วันนี้สองลำครับผม นู๋แนนครับเสียเต้ยนะครับน้าของ พี่ชาตินะ กับของเนี่ยครับ วันนี้มาย่ำเชือกกันครับ หลังจากที่ วิ่งรอยยาวแล้วนี่มันวิ่งรอยขวางครับ นี่ซัดกันระหว่างyanmar150นะครับ กับ zt155นะครับ kubota ครับผมเสียเต้ยครับ เอาละครับตอนนี้ฝนมาแล้วครับ ลงเม็ดแล้ว ยิบยับนะครับ ทำไงดีครับตอนนี้ เดี๋ยวไงก็ เก็บบรรยากาศให้ดูกันต่อนะครับเดี๋ยวหลบฝนกันก่อน
อ๋อนู่น ล่างทางไหนนะที่ไปปัดมาเนี่ยน้ำมันแช่อยู่ไหม ไปเดี๋ยวก็เซ็ตเอาไว้
โอ้ วันตะวันวันนั้นลองเดี๋ยวแช่ทั้งวันเลย
เอาละครับหลังจากที่ อันนี้ฝนหยุดแล้วครับ จัดกันต่อครับผม ของลำทีมงานครับ นู๋แนนกับเสียเต้ยนะครับผม ซัดกัน มาของพี่ชาตินะฮะ ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเยี่ยมนานะครับของ พี่ชาตินะฮะ บริเวณ ริมทางรถไฟนะฮะ วังกะพีนะครับผม อันนี้ นู๋แนนกับเจเตอร์นะฮะ มาเยี่ยมนาครับวันนี้2ลำครับผม yanmar150นะครับกับ kubota zt155นะครับ จัดเต็มมานะครับ อากาศวันนี้ครึ้มไปหน่อยครับมันออกจะมืดๆนิดนึง ฝนก็ตกไปบ้างนะครับ โอเคครับ สำหรับย่ำนาพี่ชาตินะวันนี้ ติดกับทางรถไฟนะครับวันนี้ หมอแนนกับ เตเต้นะครับ ก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็กด ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ